ผู้ชม วันนี้อยู่ใน เอ่อ คลิปผมนะครับ ผมไม่มีชื่อครับ เราวันนี้เราจะมาทัวร์โรงเรียนของเรานะครับ เรามาดูกันเถอะ
โอเค
ตรงนี้ก็มีคนเล่นบอลอยู่นะครับ
โอเค
ตรงนี้ก็มีต้นไม้กันเอาไว้หลบลม แล้วก็ตรงนี้มีกระเป๋าคนอื่น แล้วตรงนี้ก็มีคนนั่งดูบอลอยู่ ตรงนี้มีรากไม้ให้คนปีนขึ้นมา เอาไว้กระโดดเล่น
สวัสดีครับ ผมคือตากล้องครับ ผมคือตากล้องครับ
อ่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย